แซดไดคอนยาตัวนี้ดีมากเลย ใช้มาหลายตัวแล้วเอาไม่อยู่เจอตัวนี้นะไดคอนแมลงตายเกลี้ยงเลยนะครับรีวิวจากทางลูกค้านะครับนะกำจัดได้หมดเลยอย่างที่บอกไปนะครับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนแมลงปากกัดปากดูดนะแมลงบินแม่บินหรือว่าแม่ผีเสื้ออย่างเงี้ยครับก็ได้เหมือนกันนะครับนะพวกแมลงปีกแข็งเงี้ยครับลูกค้าจบเลยนะ พวกด้วงหมัดผักนะครับ ลูกค้าหรือว่าพวกด้วงเจาะต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะเป็นตัวแทนของคอไผ่ไซเพอร์เลยครับลูกค้าเป็นตัวสารโพฟิโนฟอสบวกกับตัวไซเปอร์เมทรินนะครับลูกค้า หนึ่ง บี บวกกับ สาม เอ นะครับนะออกฤทธิ์สามทางน็อกดูดซึมแล้วก็ไอระเหยนะครับยาแรงแต่ก็เป็นยาเย็นเหมือนเดิมเลยครับลูกค้าไทยยงเนี่ยสั่งทำพิเศษนะเป็นสูตรแรงแล้วก็เป็นสูตรน้ำมันละหุ่งนะครับลูกค้าก็คือสูตรเย็นนั่นเองนะผ่าดอกได้ได้ทุกพืชแล้วก็ทุกช่วงนะครับนะใครยังไม่ลองนะครับลูกค้ายาแมลงที่ควรมีติดสวนนะแซดไดคอนตัวนี้จัดไปได้เลยครับเดี๋ยวปัดตะกร้าไว้นะกดมาได้เลยครับ